นี่ค่ะ แกงหน่อไม้วันนี้ แม่พากินง่ายๆนะเพื่อนๆวันนี้ ใส่เห็ดเลยค่ะ ใส่เห็ดนางฟ้าลงไปเลย แม่พากินง่ายๆอีกแล้ววันนี้ นี่แล้วแม่จะให้ดู เพื่อนๆนี่เลยค่ะข่านะข่าอ่อนๆค่ะ ใส่ไปด้วยเลยจะอร่อยมาก แม่แกงหน่อไม้แม่ชอบใส่ข่ามากเลยค่ะ ข่าแบบกำลังอ่อนๆเลยนะเราเอามาใส่จะอร่อยมาก แม่ใส่หมูสามชั้นนิดหน่อยนะทุกคน จากนั้นเราก็รอเดือดนะคะทุกคน รอให้เดือดอีกสักหน่อยนึงค่ะคลิปนี้เป็นยานิดนึง นี่ค่ะอันนี้คือผักขยงของเรา นางเอกนะคะทุกคนนี่ ชอบมากเลยค่ะแม่ ใส่อีกดีกว่าพ่อ หอมมากเลยนะแม่หอมเลย ล้างก่อน นี่ค่ะเริ่มเดือดแล้วนะเพื่อนๆให้เดือดดีๆสักหน่อยนึงค่ะทุกคน พากินง่ายๆค่ะทุกคนวันนี้ แกงหน่อไม้ แกงเปรอะหน่อไม้ค่ะ น่าทานไหมคะทุกคนมีหลายอย่างโอ้หอม หอมข่านะทุกคน แซ่บมากเลยวันนี้ ให้เดือดคลักคลักคลักให้ดีสักหน่อยนะคะทุกคน นี่ ผักขยงของเรานางเอกของเราค่ะ ปกติแม่จะต้องใส่ใบแมงลักใช่ไหม ผักอีตู่ประมาณนั้นค่ะ แม่จะต้องใส่ผักอีตู่นะ วันนี้เจอผักขยงไปก็ อยู่หมัดแล้ว นี่เลย จากนั้นแล้วก็คนเลยค่ะทุกคน วันนี้มีพ่อบ้านล้างจานให้เรานะ วันนี้ จะต้องมัดผมให้ลูกแต่เช้าเลยค่ะ เพราะว่า ลูกไปทัศนศึกษานะคะ แต่ไม่ไกลนะเพื่อนๆ อยู่ใกล้บ้านนี่แหละค่ะ พิจิตรนี่แหละค่ะ ในตัวเมือง ก็เลยแม่ก็เลยอนุญาตให้ไปนะ เพราะว่าถ้าไกลกว่านี้แม่ห่วงไง นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน น่ากินไหมเพื่อนๆ หอมมากๆเลยวันนี้ น่าทานมากๆเลยค่ะ อืม เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงหน่อไม้นะคะ แกงเปรอะหน่อไม้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม หอมมาตักไปได้เลยค่ะ พี่น้อง พี่เก๋ ป๋าสมจิต น้องอีท น้องอู แล้วก็น้องปอนะคะ อาจารย์นพวรรณ พี่เก๋อร่อยมากแล้วนะพี่เก๋ พี่ พี่นง อร่อยมากแล้วนะพี่ นี่เลยค่ะ แม่ตาแม่เย็นมาตักด้วยกันนะคะ นี่เลยค่ะ